ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง MKR Auto วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกแห่งอนาคตของนวัตกรรม Plug-in Hybrid กับรถรุ่นใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบหก BYD Denza เอ็น เก้า อี สาม Flagship PHEV รถยนต์ระดับเรือธงที่ยกระดับเทคโนโลยี การออกแบบและความหรูหราไปอีกขั้น Denza เอ็น เก้า อี สาม ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าของการเดินทางในยุคใหม่ ภายนอกของรถดึงดูดสายตาทันทีด้วยดีไซน์โฉบเฉี่ยว กระจังหน้าอันโดดเด่นและไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ล้ำอนาคตเส้นสายของตัวรถถูกออกแบบอย่างพิถีพิถัน ผสมผสานระหว่างความสปอร์ตและความสง่างามได้อย่างลงตัว ตั้งแต่หลังคาลอยตัวแบบล้ำสมัย ไปจนถึงไฟท้ายแบบ full width ที่ให้ความรู้สึกมั่นคงและหรูหรา เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะสัมผัสถึงโลกแห่งความสะดวกสบายและเทคโนโลยีระดับสูง ภายในของ Denza เอ็น เก้า อี สาม ถูกออกแบบให้เน้นทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร วัสดุพรีเมียมถูกเลือกสรรอย่างดี มีไฟ ambient สร้างบรรยากาศหรูหราพร้อมหลังคากระจกพาโนรามาที่เปิดมุมมองกว้างสู่ท้องฟ้า ระบบดิจิทัลคอกพิทความละเอียดสูงช่วยให้คุณควบคุมทุกสิ่งได้เพียงปลายนิ้ว หัวใจสำคัญของรุ่นนี้คือระบบ Plug-in Hybrid ที่ล้ำสมัยที่สุดของ BYD ผสานเครื่องยนต์เบนซินประสิทธิภาพสูงเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ให้สมรรถนะที่ทรงพลังควบคู่กับความประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เอ็น เก้า อี สาม สามารถขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวสำหรับการเดินทางในเมือง หรือเปลี่ยนเป็นโหมดไฮบริดเพื่อระยะทางที่ยาวไกลขึ้น การตอบสนองของเครื่องยนต์และแรงบิดทันทีจากมอเตอร์ไฟฟ้า มอบประสบการณ์การขับขี่ที่ทั้งเร้าใจและนุ่มนวล ในด้านความปลอดภัย Denza เอ็น เก้า อี สาม มาพร้อมระบบ DiPilot Intelligent Driving System ที่รวบรวมเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาเลน ระบบเตือนการชน และระบบจอดอัตโนมัติกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์อัจฉริยะช่วยให้คุณขับขี่ได้มั่นใจทุกเส้นทาง ระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Denza เอ็น เก้า อี สาม หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับการอัปเดตแบบเรียลไทม์ การชาร์จแบบไร้สายระบบสั่งงานด้วยเสียงและการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างราบรื่น ผู้โดยสารสามารถเพลิดเพลินกับระบบเสียงระดับพรีเมียม และการตั้งค่าที่ปรับอัตโนมัติตามความชอบส่วนตัว การชาร์จไฟก็ทำได้สะดวกและรวดเร็ว ด้วยเทคโนโลยีแบตเตอรี่ Blade Battery ของ BYD ที่มีความปลอดภัยสูงอายุการใช้งานยาวนาน และรองรับการชาร์จเร็วคุณสามารถชาร์จได้ทั้งที่บ้านและสถานีชาร์จสาธารณะโดยไม่ต้องรอนาน สำหรับการขับขี่จริง Denza เอ็น เก้า อี สาม ให้การควบคุมที่มั่นคงระบบกันสะเทือนปรับตามสภาพถนนเพื่อให้ได้ทั้งความนุ่มนวลและการทรงตัวที่ยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือบนเส้นทางภูเขา รถยังคงให้ความรู้สึกมั่นใจและตอบสนองได้อย่างแม่นยำ โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก BYD Denza เอ็น เก้า อี สาม Flagship PHEV คือนิยามใหม่ของรถไฮบริดระดับพรีเมียม ทั้งหรูหราฉลาดประหยัดพลังงานและทรงพลังมันสะท้อนถึงพันธกิจของ Denza ที่ต้องการผสานเทคโนโลยีเพื่อความยั่งยืนเข้ากับความหรูหราสมัยใหม่ หากคุณกำลังมองหารถยนต์ที่ผสมผสานพลังงานไฟฟ้าและความสบายระดับเรือธง Denza เอ็น เก้า อี สาม คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาดอย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง MKR Auto เพื่อไม่พลาดรีวิวและข่าวสารยานยนต์รุ่นใหม่ในอนาคต